ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล everybody อ่าวันนี้เราไม่ทำให้อึดอัดกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีเสียง หลังจากที่เมื่อวานถ่ายคลิปไปแล้วแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ่ายคลิปไปอยากจะลองใจว่าอ่าชาวชาวแฟนแฟนชาวชาวแซก ลิ้นรัวเลย ไม่ได้พูดหนึ่งวัน ชาว Socialcam ที่เคยพูดพูดเอ่อเวิร์กช็อปไปไม่รู้ว่าเข้าใจบ้างหรือเปล่าหรือเข้าใจหรือไม่เข้าใจ อ่า นะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าจริงๆ แล้วพอเราทำเป็นหนังเงียบมันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าให้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ได้จินตนาการว่าไอ้ที่เคยสอนไปแล้วนะอะไร สอนอะไรยังไงไปแล้ว อ่า ตอนนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวจะบ่นไปด้วยนะฮะ ระหว่างที่พูด ที่ที่เราเวิร์กช็อปกัน เริ่มแรกเลยอ่ะบอกแล้วว่าเอ่อเนี่ยค่ะ ทามอยเจอไรเซอร์ทา eye cream ทาอะไรทุกอย่างเสร็จแล้ว อย่าลืมกันแดด เพราะถ้าไม่กันแดด ผิวพังมานะฮะ คุณแก้ทีเป็นหลายหมื่นด้วยกันเลเซอร์เลเซอร์ ถามหน่อยว่า ตรงจุดไหม ถ้าให้ตรงจุดจริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็ควรทำตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะสำหรับน้องๆนะฮะที่อายุยังน้อยกันอยู่นะฮะบอกได้เลยว่า จริง ๆ แล้วสมัยนี้วัยรุ่นก็ต้องเริ่มกันแดดแล้วนะ เพราะว่าแดดบ้านเราจังมาก อืม อาจจะงงนะครับว่าห้องนี้ฉันเป็นรกมากเพราะว่า ของเนี่ย ยังจัดไม่เสร็จเลย อ่ะ แล้วก็คุณแอนนะคะบอกว่าดิฉันทาครีมอ่าเขาเรียกอะไรนะทา อะไรหลาย ๆ อย่างลงไปหน้าแรงมาก ดูดี ๆ นะคะ ว่ามือดิฉันเนี่ย ดูใหญ่ก็จริงแต่ว่า เอ่อ การที่ดิฉันลงเนี่ยน้ำหนักมือของดิฉันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอแก้ข่าวค่ะ ถ้าใครว่าฉันลงไปหน้าฉันแรงฉันจะฟ้องร้องกลับ ใครจะเอาหนังหน้าตัวเองไปลงแรงๆอย่า
ตกใจครั้งแรกที่
ฉันก็บอกตลอดว่าให้อ่าดูแลเขาดีๆเพราะว่า มันต้องอยู่กับเราอีกนาน
พี่เข้ารูผิดทุกวันเลย
วันนี้เปิดคอนเสิร์ตพี่อุไปด้วยไอ้พี่แอมอุไปด้วยสงสัยเขาจะแต่งหน้าแบบว่า
ถามขึ้นมาสุดท้ายถามว่าเออเข้ารูผิดหรือเปล่าคะ
อุหารุทัยเป็นเพื่อนกันค่ะ เมาได้
จริงแล้วพี่อู้ก็กังวล
แก้ข่าวให้ด้วย นางไม่ใช่ทอม คนชอบคิดว่านางเป็นทอม อ่ะทากันแดดเสร็จ
มดลูกมาไม่ได้
มาต่อด้วย Cheetah Professional Silicone Primer ทำไมต้องตัวนี้ทำไมต้องใช้ Primer
ยังผิดเหมือนเดิม
ก็มันดีอ่ะ แล้วจะไม่ใช้ทำไมอ่ะ อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ว่าดิฉันเป็นเจ้าของเองนะคะ
คุยสักที
ไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ไม่ใช่ว่าดิฉันจะเป็นเจ้าของแล้วถึงจะมาโฆษณา
ธรรมชาติของมัน
แต่ดิฉันท้าค่ะ
คุยไม่ทัน
ให้ลองนะคะ
เราก็อยากฟังเขาด้วยแหละ
คุณรีบซื้อก่อนที่มันจะขึ้นห้างเถอะค่ะ เดี๋ยวราคาจะขึ้นนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะบีบ primer นะคะ primer นะคะ ชื่อเต็มของเขาคือ Cheetah Professional Silicone Makeup Primer ค่ะ
แล้วยังไงก็
นี่นะคะ
เป็นวันที่
ทาแต้มไปอย่างที่โบราณเขาว่าห้าจุดหรือกี่จุดอะไรก็แล้วแต่ หรือจะจุดคูณซับหรือ
พรุ่งนี้ตอนแรก
จุดจี้ที่หยุดหรือจุดอะไรวะ
เหนื่อย ไงซ้อมเพลงเยอะมันเหนื่อย
อืม นี่สกัดจุดหนังจีนเนาะ
คุยกันแบบเฮ้ย
อ่า ดูดีๆเนี่ย ดูดีๆว่าเวลาเราทาครีมเนี่ย
วันที่สี่ ตั้งตารอ
แล้วก็ทาลักษณะอย่างนี้ค่ะ
วันที่สี่มิถุนายน
คือร่างคือง่ายๆเลยโพรงขนคนเราเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะลักษณะมันจะไปคนละทางกันนะ
ไปเปิดปฏิทินดู
เราก็อย่าไปย้อนขนเขา
มาฆบูชา
เหมือนเวลาเราถอนขนคิ้วถอนอะไรเงี้ย ก็อย่าไปย้อนขนเพราะมันเจ็บ แล้วมันมีโพรงมีรูอยู่
เนี่ยยังดีอ่ะอย่างอ้วทำไมอ่ะจะดื่มกินไม่ได้
อืม ยังไงคิดถึงเลยสิฉันไม่ได้พูดอึดอัดนะสิมันจะพูดก็รำคาญแล้วก็ฟังไปเรื่อย
ต้องกลับบ้านให้นมลูกซ้อมคือพอลูกมันหยดหอมหอมหอม
ดิฉันไม่ใช่ตลกจำอวดนะคะ ที่มาแต่งหน้าแล้วแบบว่าเออเล่นตลกไปด้วย
เออ ซ้อมอยู่นะ บอกพี่เดี๋ยวมา
แต่บางทีก็เหมือนนะจะว่า
นมไหล
อ่ะเนี่ย
พี่ก็เลยอยากจะใส่สเปรย์ใส่สเปรย์มันดัน
ลงคอมาด้วยเลย ทาครีมก็อย่างงกกันนะคะ
เรา มีน้ำนมเป็นแม่พันธุ์เยอะลูกอุ๊ไม่เรียกแม่นะคะมันร้อง
อ่า
แย่
เสร็จปุ๊บมาถึงในขั้นตอนการรอง
พี่ทำไมลูกอุ๊ไม่เรียกแม่เลยมันเรียกแย่อ่าอ่าจะ
วันนี้เราจะใช้เทคนิคอ่า ซี ซี ครีมเมื่อวานที่ใครถามว่าสองหลอดนี้คืออะไรคะพี่เล็ก
ที่สูง
มันคือ ซี ซี ครีมนะคะของจอยนะคะ All for One นะคะเป็น
ตอนที่เด็กเล็กเมืองมา
ซี ซีครีมนะคะของ เอ็ม ที ไอ ที่ผลิตโดยเอ็ม
เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ไม่ค่อยชอบยืนใกล้เท่าไหร่เพราะว่า
ทีไอ แล้วก็มีคุณคุณจอยอะไรวะคุณ
ยืนใกล้แล้วพี่เป็นท็อป
คุณจอยนิรณีนะคะ
นะ เตี้ย
น้องจอยนักแสนน่ารักเป็นน้องที่น่ารักในวงการมากขอบอกดิฉันสนับสนุนจอยจอยจอย
จากการที่เล่าให้ฟังบอกว่า อู้ ลูก แม่ลูกอ่อน
<laughs> อ่าดิฉันไม่ได้อะไรกับเขานะคะ
นะคะ พี่ก็เลยชอบที่
เพราะว่าจริงๆ
คุณว่า
แล้วตัวเนี้ยจะใช้เวลาแบบว่าเร่งรีบหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างจะดีมากแต่ดิฉันจะพิเศษกว่าเขาก็คือด้วยความที่สีผิวเราเนี่ย
ที่ เอ่อที่แบบทำงานบ้านนางฟ้าอะไรพี่ยังจะเพราะว่า
ดูอย่างเงี้ยดูเหมือนขาวนะฮะ
ก็มีลูก ดูแลเลี้ยงลูก
ขาวจัวหน้าเจี๊ยบจริงๆจะบอกว่าเป็นคนผิวสองสี
อู้ก็ภาษา เกิดที่วันนี้ไม่เป็นไรกับปกติผมก็ไม่ได้ทำงานพ่อเขาก็เลี้ยงอยู่แล้ว
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์ของผิวของแดดของแสง เพราะฉะนั้นอ่า วันนี้ที่ดิฉันจะใช้ปกติที่ใช้คือใช้สองสีค่ะเอ็น
ทำไมอู้ มีผัวเกิด
เอ สำหรับ natural นะคะ คนขาวหรือถือ
นี่เห็นเห็นพี่อู้เป็นอย่างนี้
หรือผิวเออที่ขาวมากหรือผิวปกติ
คือบางคนไม่รู้
แต่ ที เอ เนี่ยเป็นแทนอาจจะเอามาจากแทนนะดิฉันว่า
คนก็เลยเห็นว่าเป็นทอง เพราะว่า
ที เอ เนี่ยนะคะเป็นแทนดิฉันจะใช้สองสีนี้ผสมกัน
แบบ มีข่าวที่เขาท้อง
แล้วจะเจอ จะเจอสีผิวของดิฉัน
ถามพี่ว่า พี่เขาก็ท้องไม่รู้เป็น่ทองแล้วมาท้อง
เอ อ อันนี้จะหมดแล้วก็เลยตัว เอ็น เอ ใน natural เนี่ย
เขามี
natural เนี่ยจะหมดแล้วก็เลยใช้
ที่เชียงใหม่เจอคุณ
ใช้บิดเอาอย่างนี้แหละค่ะ แต่สำหรับตัวที
เลย อ้าวเขาเป็นทอง
เอเนี่ยหลอดมาจากเกาหลีนะจ๊ะค่ะบอกแต่ว่าเนื้อในทำในไทยอ่าเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเอ็ม
ก็นี่ไงที่ สองผม ดูเหมือนทองนะในบรรดาสาวๆที่สวยกันออกมาเมื่อกี้ไอ้อู้ดูทองสุดแต่ว่า
ทีไอ เขาจะ เฉยนะจ๊ะ เนี่ยเอาสองสีผสมกันค่ะ
ได้ผัวก่อนใคร
อ่ะอย่ามาไม่ออกสีอายเขานะ
มันเป็นความสามารถ
ไม่ใช้มานานแล้ว
ค่ะ ต้องอ่าที่สำคัญ
คือจริงๆแล้วอะเวลาใครที่เขาเอ่อออกผลิตภัณฑ์ตัวไหนอะไรมาอย่างเงี้ย
คือ ดี ผัวดูแลแม่ตลอดเวลาเป็นสามี
เราต้องหัดสังเกตด้วยว่า
อ้าว
เอ่อหนึ่งบางทีเขามีเบอร์หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
คุณสรรเสริญว่าไง
ถามหน่อยว่า
อู้เนี่ย
เอ่อจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกสภาพผิวหรือทุกสภาพสีผิว
ดูแลแม่เป็นไง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
วันวันเคยเลิกแล้วไอ้ที่บอกว่าอู้อยู่
เราต้องมาหาค่าตรงกลางของเราเอง อืม เสร็จแล้วแต้มนะคะ ซีซีครีมต่างกับบีบีครีมอย่างไร
ที่ก็งงเหมือนกันนะเพราะว่าคือ ว่ารถไวเลอร์ของอู้
ต่างสิคะ แค่หนังสือก็ไม่ไม่ตรงกันละ
แบบเป็นร็อตไวเลอร์น่ากลัวมากแต่ว่าอะไร
<laughs> ไม่ใช่ มันต่างกันตรงว่า บี บี ครีมสังเกตไหมครับ โอเคเขาโปรโมทอะไรกันมาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าพอมันใช้ไปแบบ ใช้ไปตอนนี้มันก็ออกมาเยอะนะ พูดถึงมีทั้งบีบีลงตัว
โอ้วันนี้พี่ต้องบอกว่า
บีบีบี บีแล้วก็ตอนนั้นก็มีแบล็คเบอร์รี่เข้ามาด้วย มันก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นคำที่แบบว่านะฮะ
มากเพราะว่า ได้เจอพี่น้องก็ ไปถ่ายรูปกับ
คนชอบกันคนฮิตกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยขอบอกว่าเอ่อมันเปลี่ยนสีหลังจากที่สมมติอ่ะเราใช้ไปครึ่งวันสังเกตดีๆว่า
กับลูกของพี่ สุดท้ายนะคะที่แบบ มันมันเหมือนกับ ไม่คิดว่ามันจะมีคืนนี้ใช่ไหมคะ
สีรองเอ่อสี ซีซีครีมเนี่ยจะเปลี่ยน
แต่เมื่อสิบสองปีที่แล้ว
เปลี่ยนเป็นแบบว่าคล้ำลงแต่ซีซีครีมไม่เปลี่ยน
ทำ ทุกคนก็แบบว่า
และที่สำคัญของอ่าเนี่ยค่ะ Joy All for One เนี่ยเอ่อเอ็ม
ใช่ วันนี้ก็
ทีไอ เนี่ยนะฮะ
มาแบบว่า
เขา
ทุกคน
ม
ทั้ง
ีคุณสมบัติคือกันแดดด้วย
ทั้งสุด
เอส พี เอฟสามสิบอืม
ในคราว ว่ามัน
ดีจริงๆดิฉันขอบอก อันนี้ confirm นั่งยันดินนอนยัน เพราะว่าและอย่างเป็น เอช ดี
ตอน
เมื่อวานใครที่ดูใน Facebook ดิฉันนะคะนะคะ หรือใน ไลน์ ดิฉันนะคะ ที่อัพไทม์ไลน์ไว้เออ
มันคือความ ใน อาจารย์
พอมันผ่านตรงคอมันต้องเออต้องนอนไรบอน
ไม่อย่างกังวล
นะฮะ
แกคิดถึงเลยเหรอว่าสาขาเลยเหรอเออว่าเวลาลูกสักเจ็ดวันเนี่ยก็ต้องให้นมลูกสักเจ็ดวันใช่ไหม
มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะลืมเลย <laughs> วันนี้ได้พูดเลยพูดแบบว่าเร็วมาก ก็
หมอแม่
พูดถึงเวลาเมื่อวานที่ Facebook ที่ลงถ่ายรูปนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแกบอกว่าเดี๋ยวจะไปถึงวันอื่น
ก็คือจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยบอกตรงเลยไม่ไม่ใช่จริงๆแล้วสิเมื่อวานเนี่ย
ที่จะสละตับ ให้ทุกอย่าง
ถ่ายรูปโดยที่ใช้กล้องจากโทรศัพท์ธรรมดาไม่ใช้แอปพลิเคชันเลย
ที่ ในรถทั้งหลาย ให้ ให้พักนะคะ
และอย่าง ที่บอกว่าทำไมถึงถึงเล่าเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่า
สโลแกนของพี่เขาคือวัดก็เข้าเราก็กิน
ไอเนี่ย มันเป็นเอช ดี นะคะ
ทุกคนเขารู้
นักแสดงหลายคนหรือตากล้องเอ่อช่างช่างแต่งหน้าหลายคนใช้ในการแต่งหน้า
เมื่อวานแหม แต่ก็มีรักอาจารย์
นักแสดงพอเวลาเข้ากล้องปุ๊บมันจะเห็นได้เลยว่ามันเนียน
ยังรอมาหลายวันแล้ว
มันดี นะฮะเพราะมันทำมาเพื่อ high def เลยและอย่างหนึ่งจะบอกว่า
ที่มุกเนี้ยที่ถอนมุสาจริงไหมเนี่ยอ๋อถอนไม่ทัน
เอ่อกล้องโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็เป็น
ไม่ได้พูดอยู่กันเจ็ดคนก็เลยมาพูดวันนี้
เอช ดี แล้วนะคะ สำหรับกล้องดีๆนะไม่ใช่เป็นกล้องแบบว่ารุ่น
พูดมาสามวัน นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแต่วันนี้ยังไงก็ตามอู้ไม่ได้มีมาแค่นี้
รุ่นโบ เข้ากล้องแล้วยังไงก็สวยแต่ถามว่าตาเปล่าสวยไหมก็สวย
พี่ก็ข่าว
และอย่างอันเนี้ย
ใช่ไหมคะ
เอ่อนอกจากใช้ Zetar primer ไปแล้วเนี่ยควบคุมความมันและความเรียบเนียนแล้วเนี่ย ตัวนี้เองเนี่ยเขาก็ช่วยเรื่องความมันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย double คูณไปอีกและแถมนี้ฉันก็ยังใช้แป้งเบนนายอีก
แบบว่า เวลา
เพราะฉะนั้น
ดูปี๊ดเลยค่ะ
มันก็ยิ่ง cover
ไอ้มีกันด้วยเหรอใช่
อืม
ไม่รู้มาเราจำไม่ได้
จะรออะไรอยู่ล่ะคะ
ตอนนั้นหัวหิน
สนนราคาหลอดหนึ่งถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่แปดร้อยกว่าบาทแปดร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายของ ทีนี้ก็ไปซื้อลูกชิ้น ทีนี้กลับมาพี่
แล้วก็ขนาดของเขาก็คือ
พี่
สามสิบมิลลิลิตร
นี่นะคะจริงๆแล้วเขาเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก
สามสิบมิลลิลิตร
จริงๆแล้ว ดูสิคะ
นี่ไซส์เนี้ย ฉันบอกได้เลยว่า
เอวมากเลย
คุ้มนะ
พี่มัมพี่บอกพี่มัมก็เติมห้าชั้นใช่ไหมคะใช่ค่ะนี่ก็
แล้วก็
แข่ง
สมมุติว่า
ไม่นานเรื่องคน
ทำแล้วจะแล้วจะดูค่าของสียังไง
แล้วมีคนเดียวที่
ก็ก็ดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ลองไปลองที่เคาน์เตอร์เขาก็ได้ จริงๆแล้วเขา
เขา
เอ็ม ที ไอ อยู่ตรงไหนล่ะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนสอนแล้วก็มี shop ขายของเขาจริงๆเนี่ยอยู่ตรงรัชดา
ไม่ใช่ก็แกดูสคริปต์ฉันสิวิ่งเข้าวิ่งออกใส่เข้าถอดออกวิ่งถลกหน้าถลกหลัง
อืม เอ๊ะ หรือจริงๆแล้วบางคนไม่สะดวกในการไปซื้อนะ
จะส่งไปติดมันเลยแต่อย่างที่บอกพี่มัม ติดแม้แต่ตาอันหนึ่งก็เป็นภาระแล้วเป็นภาระ
เอามาติดไว้ที่ตัวสักสิบหลอดมาเผื่อใครเขา
เห็นพี่มัมแล้วชื่นชม
สั่งของ
แกติด ข้างละห้าอัน
สั่ง primer แล้วแบบว่าพ่วงอันนี้ไปด้วยว่าเออ
จริงๆนะ ติดได้ไหมนี่อันเดียวกันหนักไหม นี่สอง
เพราะเดี๋ยวจะให้ดูนะมันจริงๆแล้วมัน
ข้างละสองข้างละสองโอ้ยคุณพระพลังคุณพลังคุณพระ
แล้วมันใสด้วย นี่ต้องรีบตื่นเช้ามาอัดคลิปให้นะ
แกต้อง
เพราะว่านี้มีประชุมเมื่อวันนั้นไปสาย
แกต้องไปเจอพี่มัมงานนั้นนะแกใส่ข้างละห้าอันคนดูแถวหลังเนี่ยนะ
โปรดิวโปรดิวเซอร์บอกว่าทำไมเรียกมาสายจัง
ทำตาเหลือเลย
ก็ไม่กล้าจะบอกเนาะว่านั่งแต่งหน้าอยู่
ทำได้จริงๆเขาเผื่อคนข้างหลัง
<coughs> อาจจะโดนจิกกระบิ้วได้
เอาวันนี้ เอาสักทีเอาสักทีเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่
ขอบคุณนะคะสำหรับอาการเป็นห่วงที่ไม่สบาย
ก่อนแล้วก็
ก็ยังไม่สบายอยู่แต่ก็ต้องทำทำหน้าที่นะคะ
ที่จะโชว์นี้ เออแล้วอย่าคิดว่า
เป็นกระเทยที่ดีของสังคมต่อไป
ปริไทยทำแบบนั้นไม่เป็นนะคะโอเค
ไม่แบมือ งอมืองอเท้านะคะ จริงๆชีวิตฉันก็อยากคนมาเลี้ยงเนาะจะได้แบบว่า ปลาคาอะไรเงี้ยทำไม่ได้ เพลงมันมา <laughs> พอหลังจากคลิปนี้แล้วน้องเพื่อนๆน้องๆเขาจะบอกว่าพี่เล็กหยุดพูดเถอะ ต่อไปเป็นแก้มนะคะดูให้ดีว่าจริงๆแล้วเทคนิคเหมือนเมื่อวานอ๋ออีกอย่างหนึ่ง ซี ซีครีมเนี่ยค่อนข้างจะเลิศอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ แทบจะไม่ต้อง แทบจะไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาเลยเพราะปกปิดจริงๆ อันนี้คือโปรแกรมที่มันที่เล็กๆอะนะฮะ ย้ำตอกย้ำมันเข้าไป
ยิ่งที่สวยใครๆว่าแบบว่าติดใจ แบบว่า
อืม
ทำอะไรก็ดีๆคนที่ไม่สวย
อันนี้เราจะแยกให้เห็นอย่างเมื่อวานเราก็เราก็แยกให้เห็นว่าเราใช้อะไรบ้าง
เดี๋ยวมันทั้งปีเมื่อไรจะดีนะเรา
อ่ะลงให้เหมือนเมื่อวานดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไม่งง
ทำไมเมื่อวานลองแบบนั้นวันนี้ไม่ลองแบบนั้นล่ะคะพี่ขา
อ่ะ
ไงเราก็สวย ใครๆที่เขาสวยๆก็เลยเซ็งกันได้ค่ะ
อ่ะ คอนซีลเลอร์ ยิบแสงหรือมียี่ห้ออื่นก็ลองใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะสำหรับใครที่ใช้ใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ คอนซีลเลอร์ซึ่งมันขาวมากกว่ากว่ากว่าหลายเลเวลเลยแนะนำให้ลงก่อนที่จะ มาลงรองพื้นหรือลงครีมตัวอื่นนะฮะ ซี ซีครีมหรือ บี บีครีมแนะนำนะฮะเดี๋ยวนี้เขาเลิกใช้แล้วนะคะ บี บีครีม จริงๆแล้วเทรนด์นี้ที่ฉันใช้มาตั้งนานแล้วนะ แต่ก่อนใช้คนก็จะงงว่า อะไรมีด้วยเหรอ ซี ซีครีมดิฉันไปฮ่องกงก็ไปบอกเอ่อมาดาม เพื่อนดิฉันเนี่ยบอกว่าเอ่อตัวแทนจำหน่ายที่ฮ่องกงนะครับบอกว่าเนี่ยอ่าที่กรุงเทพเขาจะใช้เขาเขาใช้ ซี ซีครีมกันแล้วแล้วเราก็เอาติดตัวไปด้วยเราก็ไปให้นางดูนางก็โอ้ยเหรอเหรอเหรอเออเราก็บอกเออแต่ที่ที่ฮ่องกงเขาฮิต บี บีครีมค่ะ อยากสวยไม่ค่อยสวย เออเพลงนี้เหมาะเนาะ เห็นไหมใส่จริงๆ ต่อไป next station นานา แก้ม สองสีนะคะ Bobbi Brown แล้วก็อันนี้ก็คือเมฮอนเมฮอนนี่เป็นของเมกราเมกรา
วายโดนเล็บ
แต่ก่อนเป็นคนต่อเล็บอะคริลิกตลอดนะ เดี๋ยวนี้ไม่ต่อแล้ว อ่ะ ถ้าใครอยากต่อเล็บขอแนะนำร้านพี่หนุ่มแหม่มค่ะ Twenty Nail บอกว่าดีมาก take care ดีมากอย่างกับเราเป็นเจ้าหญิง จริงๆ นี่ไม่ได้พูดเล่น แล้วก็ทำเล็บดีมาก แล้วก็ช่างมีมารยาท มาก ไม่ไม่ไม่ได้ประชดในนี่เรื่องจริง เพราะเราเคยไปทำหลายที่แล้วเนี่ย โอ้ยบางที่แบบหืม ช่วยแปรงฟันกันไหมอะทำเล็บกูอะ แต่ว่านี่ไม่เลย ถ้าร้านพี่หนุ่มคือมีคุณภาพนะฮะ แต่ว่าราคากลางๆ บอกได้เลยทุกคนชอบคิดว่าแพง ราคากลางๆ แล้วก็ service ดี สวยแล้วยังจะปาเสีย เอ๊ะ ว่ากูหรือเปล่าวะ นี่มาช้าว่าน้องอ่ะ เห็นปะเห็นปะ อ่า เอาไปไว้ไหนละกู พูดไม่พอ เดี๋ยวโดนด่า อ่า อันนี้เป็นสีชมพูอ่อนมากนะคะอมส้มนะคะ เป็นแบลมากก็อยากใช้แบลอะค่ะ อืม อย่างที่บอกผู้การแบนๆนี้ใช้เฉพาะที่จะเลิศ แต่จะใช้รองพื้นข้างหน้าดิฉันว่า ไม่ค่อย work เนี่ย เพราะว่าลักษณะเขาต้องแตะๆตลอด พู่กันนะคะ ได้รีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ไปเปิดดูกันนะคะ อันนั้นพูดนะคะ ไม่ต้องอึดอัดกันนะคะ วันจันทร์ที่สิบห้าก็ได้รับเป็นวิทยาอ่าเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ได้ไป ที่จุฬาไปสอน นิสิตเรื่องการแต่งหน้าสวยใสนะคะ ไว้เดี๋ยวจะเอาถ่ายมาให้ดูนะจริงๆแล้วก็จะไปสอนเขาแต่งง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ เสร็จ รองพื้นสวยๆเสร็จ อันนี้มัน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 เขาเรียกอะไรนะมันแน่นมันแน่นแล้วก็มันเหมาะกับที่เล็กๆ ใส่ปลา ลอยปะล่าไม่ลอยแต่ผิวจะสุขภาพดีอมชมพู ต่อไปเป็นนายอันนี้ก็ translucent นะคะแล้วก็ควบคุมความมันนะคะน่า คุมมันเข้าไปอีก สรุปวันนี้ไม่วันนี้กลายเป็นว่าอะไรหรือปะ หน่อยไม่มัน <laughs> เพราะว่า กี่ชั้นแล้วอ่ะควบคุมความมันไม่จริงๆแล้วเล็กเป็นคนน้ำมันแล้วก็ถึงได้แบบว่าทำผลิตภัณฑ์ออกมาเพื่อที่จะ ตอบโจทย์สนองไม่ใช่โจทย์ตัวเองด้วยโจทย์ของหลายๆคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ มันไม่มีโจทย์ทางเลือกอ่ะ แต่ตอนนี้เออประกวดดาวเดือนขอเมาส์นิดนึงรอรังสิต ไม่ใช่ว่าเขาประกวดไม่ดีนะจะบอกว่าการแต่งหน้าของเขาว่าดิฉันงงมาก คือ พอจะทราบกันไหมคะว่าทำไมถึงต้องแต่งหน้ามันวาว มันเป็นฟอสเลยอ่ะเหมือนลักษณะฟอสเหมือนฟอสคืออะไรฟอสคือขาวๆอ่ะขาวๆเงินๆเหมือนตะกั่วมาลงที่หน้าแล้วเราอยู่บนเวทีอ่ะแล้วถ้าเกิดไฟมันไม่เต็มที่อ่ะมันก็จะดูเหมือน สกปรกจริงๆแล้วมันเหมาะกับภาพนิ่งอ่ะไม่เหมาะกับ on stage อ่ะ เหมาะแค่บางจุด อย่างเช่นสิ่งที่เราต้องการจะเน้นอ่ะถ้าคุณอยากจะเน้นจมูกหรือถ้าคุณอยากจะเน้นโหนกคิ้วถ้าคุณอยากจะเน้นโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เล่นข้างหน้าเลยอ่ะดิฉันก็เลยงงว่า พระองค์ใดหรือ หลวงปู่เนนคำเข้าไป เข้าไปบอกให้เขาทำอ่ะ ไม่มันเหมือนแม่ลาปลาเผาเขียวๆเก่าๆอ่ะ แล้วจริงๆแล้วคุณก็แต่งผิดด้วยเพราะว่าโจทย์นั้นอ่ะมันคือ water light look water light look คืออะไร water light look คือผิวฉ่ำน้ำแต่อันนั้นรู้สึกจะเป็นผิวฉ่ำตะกั่วแต่งหน้ากันแน่นเลยไม่ใช่สีแน่นนะตะกั่วแน่นหน้า อืมผิด เห็นไหมคะลงแป้งเสร็จ เป็นไงล่ะ เหมือนเดิมนะคะวันนี้ขอไปขอแยกเป็นสองคลิป เพราะว่าเนี่ย เพราะว่าเล็กอ่ะ ให้ความสำคัญกับการลองรองพื้นมาก ตาผม ให้การสำคัญกับการเตรียมผิวรองพื้นมากเพราะอะไรรู้ไหมคะจริงๆแล้วถ้ารองพื้นดีผิวดีอ่ะให้คุณดู วันนี้เดี๋ยวใส่เสื้อแขนอย่างนี้นะฮะไม่ต้องตกใจว่าผิวคนละสี
รักฉันดังดาว
ชอบเพลงนี้นะล่า อ่าเป็นนายบานาน่าจริงๆแล้วสีนี้เหมาะกับผิวสองสี แล้วก็แฟนเนี่ยเหมาะสำหรับคนเนี่ยเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันสำหรับคนผิวนี่เลย ได้เกือบทุกผิวด้วยซ้ำ
นานๆจึงจะได้ร้อง
อืม
เพลงละครสักครั้งหนึ่งนะคะเพลงล่าก็เป็นหนึ่งใน
อ่ะให้ดู
ที่
เสร็จแล้วมาเตรียมผิวในการที่อ่ะ
เพลงของที่ละคร แต่ตอนนี้
เฉดหน้านิดนึง
เราก็จะพูดถึงไปกับการ
เฉดในส่วนที่ควรจะเฉด
คือ
อย่าได้เฉดมั่วๆ V shape ไม่ต้องไปศัลยกรรมเห็นไหมฮะก็พูดคล้ายๆเหมือนเดิม
วาระ การ แสดง
แล้วก็บอกว่าอยากจะฟัง
เหมือนไปที่อยากเปลี่ยน
อ่ะที่คางปุ๊บไล่ลงมาอย่างนี้นะฮะ ไล่ลงมาอย่างนี้นะฮะ
ช่างผมของเรานะคะขอเสียงปรบมือให้ช่างผมเลยค่ะ
แล้วก็ไล่ลงอย่างนี้นะฮะ
ช่างผมประจำตนของดิฉันนะคะ
เสร็จแล้วก็ไล่ลงมาอย่างนี้นะฮะ
เรื่องนี้ก็คือล่าถ้าฟังกันไม่ผิดนะคะ
เสร็จแล้วก็
ละครที่
เม่งจ่ายค่ะ next station
ลบ นะคะ
เม่งจ่าย
เนื้อเรื่องก็บางคนงงบางคนไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจ
เออหลายคนถามว่าดิฉันใช้อะไรในการ
ว่าทำไมอ่ะ
บำรุงผม
ทำไมละครมันแบบว่า
ดิฉันใช้นี่ด้วยนะโลชั่นนูแฮร์จริงๆแล้วใช้มานานแล้วแหละเราไม่รู้ตัวว่ามันคือนูแฮร์แล้วก็พอดีไปดูน้องเฟียสที่รักของพี่ที่อยู่ที่ Japan เขาก็
แบบ ซึ้ง ก็ เราก็ติดต่อถามว่า
มาพูดเรื่องพวกนี้มันสามารถทำไรผมให้เราได้ก็เลยก็เลยกลับมาใช้อีกรอบนึงแต่สามเดือนก็จะเห็นเฮ้ยมันขึ้นน้ำขึ้นมันอะไรอะไรข้างในเนี่ยใครใครที่ต้องการแบบเออมีอะไรผม
ที่ อยาก ลงลึก
สวยๆงามๆอ่ะ
ก็ รู้สึก ยินดีมากที่ได้เกียรติ
เสร็จ มาต่อกันที่
ร้องเพลงนี้นะคะจนถึงทุกวันนี้ก็ยัง
จะมิว
ยังร้องเพลงนี้
จะมิวไล่จากตรงนี้นะคะ
แม้ว่านาน เก็บมาร้องครั้งหนึ่งนะคะวันนี้
นี่นะคะแล้วก็ไล่ขึ้นไปกันไปตัดอย่างเมื่อวานที่บอกชวะชวะอ่าท่าเดิม
ก็เลย มาร้องอันคิดว่า
บอกเหมือนเดิมคุยเหมือนเดิมก็ยังอยากฟัง
ที่ ไหนๆมีใครได้ cover ยังคะ คือเพลงอื่นๆที่เคยร้องอะมันจะต้องมีคน
อืม
cover ไปแล้วใช่ไหมคะเพลงเพลงนี้ไม่มีเลยเหรอคะ
พี่อันบนแหละ
ไม่มีนะคะ
อ่ะตวัดขึ้นนะคะอย่างนี้นะคะ
แสดงว่า ต้องเป็นอีนี่เท่านั้น ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่ขลังพอนะคะเพราะว่าอีนี่ดูเฮี้ยนสุด น้องอั๋นเคยชมให้ฟังนะคะบอกว่าพี่อั๋นเวลาพี่อั๋นร้องเพลงว่า
อืม
อั๋นหลอนมันหลอน ก็ไม่รู้ว่าเป็นคำชมหรือว่ามันเป็นคำน่าสะพรึงกันแน่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่วันนี้อันก็ยังอยากที่จะหยิบมาร้องอยู่นะคะ ส่วนเพลงอีกหนึ่ง
อืม มาถึงแก้ม ปัดเบาๆปัดเบาๆท่องไว้ว่าปัดเบาๆ
ก็ต้องบอก เพลงเยอะๆของอันเนี่ยมันก็จะมีทั้งเพลงที่พวกเรารู้จัก
ใช้ซองซีเหมือนเดิมเป็นซีที่หากินตลอด
แล้วก็เพลงที่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ง่ายๆไม่ดัง
มันไวดี
นะคะ
เป็นสีพื้นฐานก่อนแล้วก็ค่อยใส่สีที่เราอยากได้อะไรเข้าไป
เพลงมันไม่ดัง แต่ว่าการที่เพลงไม่ดัง ก็ไม่ได้หมายความว่าเพลงนั้นเป็นเพลงที่ไม่ดีนะคะมันมีเพลงอยู่สองเพลงซึ่งอันอยากจะร้อง
อันนี้ปัดเป็นเงาไว้ก่อน
รอโอกาสที่จะร้องมานานแล้วเพลงเพลงแรกได้ร้องหนเดียวเพลงที่สองไม่เคยร้องเลยวันนี้เพิ่งได้มีโอกาสร้องวันแรกแล้วก็ขอพี่ชอตว่า
อืม
สองเพลงนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ดัง
ต่อไปนะคะเป็นแก้มสีโปรดดิฉันสีส้มนม
หรือมันไม่ได้เป็นเพลงของพี่ชอตเลย แต่อันขออนุญาตเอาเพลงนี้มาร้อง
เทคนิคการทำ
เพราะว่า
ทำผิวสาวผิวสีหรือผิวคนต่างๆนะคะ
รัก มาก นะคะ
แต่ไม่ใช่คนซีดมากถ้าคนผิวสีขาวซีดมากไม่ควรปัดนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ดูแบบว่า โอ้ยวันนี้ไม่ได้กินน้ำเลยอะไรเงี้ย มันจะดูซีดไป สีส้มเนี่ยเป็นสีประจำวันเกิดวันพฤหัสด้วยฮ่าฮ่าสีเฮงด้วย แต่งหน้าตามอะไรนะ ตามโหงวเฮ้ง ตามวันเหมือนมันเอ๊ะตามอะไรนะลักษณะสีที่โชคให้ลาภให้โชคให้ลาภ อ่ะ วันนี้เรื่องผิวมาจริงๆแล้วนะคะจะบอกว่าสำหรับบางคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าเลยแค่คุณเตรียมผิวให้ดีให้ดูลักษณะไอ้โอ๊ยเจ็บตัว เห็นไหม มันมีชายไปกว่าครึ่งแล้วนะคะคุณ นี่ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะมันก็ยังดูใสของมัน เพราะฉะนั้นอืมมาทำผิวให้ดูสุขภาพดีกันดีกว่าค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ อ่า Zeta Professional Sunscreen เอส พี เอฟ สามสิบ Zeta Professional อ่า Professional โอ้ตายดินรัว Zeta Professional Silicone Makeup Primer อืมสองตัวนี้ อ่าอาทิตย์นี้เป็นโปรสุดท้ายนะคะที่ว่า เดี๋ยวนะ นี่แกเอาของมา มายกแพ็คเลยอ่ะ อ่าออยล้างหน้าลงไปแล้วนะฮะที่คุณสายศิลาใช้อยู่แล้วก็อันนี้เป็นกันแดดแล้วก็เป็นอ่า <coughs> primer primer กับอ่าซื้อ primer เก้าร้อยห้าสิบ <coughs> อ่าลดทันที กันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ แต่บอกว่าเราได้พูดไปแล้วนะคะเรื่อง เอส พี เอฟ จริงๆแล้ว เอส พี เอฟ ต่างกันสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ต่างกันผลค่าเฉลี่ยต่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม เพราะฉะนั้นคนไทยมีค่านิยมที่ผิดว่าจะต้องใช้ เอส พี เอฟ สูงแต่จริงๆแล้วจะบอกให้ว่ามันอุดตันมันทำให้เกิดอาการระคายเคืองเพราะฉะนั้นเลือกให้ตรงกับจุดเลือกให้ตรงกับเอ่อสิ่งที่เราต้องไปเจอมลภาวะต่างๆนะคะอ่าย้อนกลับมาโปรโมชั่นโปรโมชั่นที่หนึ่งคืออ่า primer ชิ้นที่หนึ่งคืออ่าแปดเอ่อกระโทษทีค่ะ เก้าร้อยห้าสิบชิ้นนี้ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เหลือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แต่โปรที่สองคุ้มกว่าค่ะคืนนี้ เก้าร้อยห้าสิบ primer เก้าร้อยห้าสิบ oil แปดร้อยห้าสิบ สูตรบอกได้เลยว่ายี่ห้อสูตรสูตรเดียวกับเอ่อเครื่องสำอางญี่ปุ่น S ค่ะแล้วก็มี H ค่ะแล้วก็มีอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะตัว U อะค่ะ นะฮะที่เคาน์เตอร์ตอนนั้น อันนั้นเขาสามพันสามพันกว่าบาทของเราขาย นี่ร้อยห้าสิบมลแปดร้อยห้าสิบใช้ได้สองสามเดือน และบำรุงด้วย argan oil นะฮะเก้าร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบแล้ว ฟรีกันแดดเจ็ดร้อยห้าสิบอ่า นี่คือโปรที่สองใครสนใจไลน์เข้ามาได้ที่ Z E T A R สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือแฟนเพจนะคะชีต้าค่ะ Z E T A R หรือบางคนอาจจะงงนะคะ จริงๆแล้วโค้ดของมันจริงคือ Z E T A R dot professional หรือหรือ เอ่อหรือเซต้าเฉยๆก็ได้ อ่ะ อันนี้วันนี้ผ่านลาไปก่อนกับผิวดีๆ เตรียมผิวให้ดี สุขภาพผิวดี ฝากไว้ด้วยนะคะกระจอย นี่ จ่อยใจจ้อยจ่อยใจจ้อยจ่อยใจจ้อยจอย All for One ซี ซี ครีม เอส พี เอฟ สามสิบกันมัน เห็นไหมฮะ หน้าใสขนาดนี้แล้วเป็น High Def เอช ดี ดี เอช ดี เอช ดี ดี เด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ ต่อไปก็ลงตานะคะ ขอแยกนะคะ สวัสดีค่ะ